ตามที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกาศแจ้งเตือนการเกิดพายุโซนร้อน โนอึล ห้วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก กับมีลมกรรโชกแรงในบางพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาพลตรีปราโมทย์ นาคจันทึก ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เป็นประธานการตรวจความพร้อม การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ณ อาคารอเนกประสงค์ ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยเตรียมกำลังและยุทโธปกรณ์จากหน่วยขึ้นตรงศูนย์บรรเทาสาธารณภัย มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งการตรวจความพร้อมในครั้งนี้ เป็นการจัดกำลังจากกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม กรมทหารม้าที่ หก ในสมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ และกองพันทหารม้าที่ หกกรมทหารม้าที่ หก ในพระองค์ สมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งในด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงที ซึ่งผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก และแม่ทัพภาคที่สอง ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองทัพภาคที่สอง มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน จึงได้สั่งการให้จัดเตรียมกำลังตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมทั้งกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็วออกให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือประชาชน ที่ประสบภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงที เพื่อลดความสูญเสียทั้งชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนให้น้อยที่สุดรวมทั้งเป็นการตรวจสอบแผนการปฏิบัติให้รัดกุม การติดตามข่าวสารและเฝ้าระวังพื้นที่ โดยเพ่งเล็งพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยพิบัติ ตลอดจนประสานการปฏิบัติกับจังหวัดอย่างใกล้ชิด และให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในทันที โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากหน่วยเหนือ หรือการร้องขอจากประชาชน ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ สิบสาม รายงาน